อ๋อ ครับ ดอกนี้ บุ้ย ดอกใหญ่งามดีแฮงครับนี่ บุ้ย เก็บทีละดอกนี่แหละครับพี่น้อง มาสวยก็มาเล็มเอาทีละดอกครับ นี่ อ๋อ พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ อุ้ย เมื่อวานนี้น่าสิบ่มีไผเห็นครับจุ่มนี่ ป๊าด มาเด้อครับ มาเก็บนำกัน เนี่ย โอ้ ถ้าบ่มีไผเห็นก็น่าสิจั่งซี้แหละครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวทิวครับ ครับ บ่าวทิวสิพามาหาเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ้งข้าวดงเนาะครับ เมื่อวานก็เห็นได้มีแต่ดอกน้อยๆ งามๆ ครับ ครับ มื้อนี้ก็กรีดยางแล้วก็มาเนาะครับ ก็สวยเติบแล้วครับ 2-3 โมงครับ ครับ พิกัดเก่าแล้วครับ มื้อนี้ป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ ไปครับ
มาครับ ดอกแรกแหกหมานครับ นี่ มาสวยก็พ้อจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นี่ อ๋อ ครับ ดอกนี้ บุ้ย ดอกใหญ่งามดีแฮงครับนี่ บุ้ย นี่ครับ โอ้ย ดอกพอดีงามเลยครับนี่ นี่ โอ้ย คอหักครับนี่ นี่ นี่ครับ เห็ดเผิ้งข้าวน้อยเด้นี่ครับ ออกอยู่นำกัน นี่ โอ้ย ดอกงามครับนี่ นี่ครับ โอ้ ดอกกำลังพอดีครับนี่ โอ้ อ้วนตุปุเลยครับ กำลังแนมยากครับจำนี่ ดอกนี่ โอ้ย ขายาวขนาดครับ นี่ สองดอกครับ นี่ งามๆ ครับนี่ กำลังงามครับนี่ นี่ครับ วนไปวนมาก็ได้เก็บคือเก่าครับนี่ หาจั่งใดก็หาบ่เบิดครับ มันแนมยากแฮง เก็บทีละดอกนี่แหละครับพี่น้อง มาสวยก็มาเล็มเอาทีละดอกครับ นี่ นี่ครับ วนไปวนมาก็ได้เก็บคือเก่าครับนี่ หาจั่งใดก็หาบ่เบิดครับ มันแนมยากแฮง สามสิเห็นแต่ละดอกครับ โอ้ย เห็ดเล็มครับ ผุ่นอยู่กับตาอยู่ดอกนึง อีกสองดอกครับ นี่งามๆ ครับ ป๊าดครับพี่น้องนี่ ดอกใหญ่พอดีครับ นี่ โอ้ย เบิ่งครับ ขาก็ยาวๆ ดอกก็ใหญ่ๆ จังซี่เลยครับนี่ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ โอ้ย เมื่อวานนี้น่าสิบ่มีไผเห็นครับ จุ่มนี่ ป๊าด มาเด้อครับ มาเก็บนำกัน เนี่ย โอ้ ถ้าบ่มีไผเห็นก็น่าสิจังซี่แหละครับ อุ้ย ดอกซ้ำๆ กันเลยครับ รุ่นเดียวกันเลย พี่ ใต้ใบตองพี่ก็มี นี่ จุ่มๆ ก็มีครับ โอ้ย พี้ดอกหนึ่งครับ โอ้ เกือบเป็นบ่เห็น โอ้ ออกอยู่หกๆ ดีครับ แนมเข้ามาเห็นแต่ขา นี่ อุ้ย เกือบมันเหยียบครับนี่ อุ้ย นี่ครับ ลมปองงองอยู่ เหมือนบ่าวทิวเตะเอาบ่จักครับ แนมยากหลายนี่ พี้ดอกนี้ครับ โอ้ เกือบบ่เห็น บานแล้วนี่ กำลังได้ส่ำนี่ครับพี่น้อง อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ เนาะครับ แล้วก็สิหาเล็มไปเรื่อยๆ แล้วครับ แถวนี้ เห็ดก็แนมยากยากครับ ป๊าดครับพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับนี่ ขาอ้วนตุ๊ปุอยู่ พี้ครับดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย ป๊าดครับพี่น้อง นี่ยังคือสิออกคักแท้ครับนี่ จุ่มนี่ โอ้ย คนบ่เห็นจนเฒ่าครับ อุ้ย เอาได้อยู่ครับ เอาไปแกงกินก็ได้ครับนี่ เอาใส่กะต่าก่อนเด้อครับ อุ้ย ออกจนขี้ข้อกันออกครับนี่ ผัดมื้อเขามาหา หาจนหว่าเนาะครับ ผัดสิเห็น ผัดมาเห็นตอนเฒ่า <laughs> ตาอยากหัวครับพี่น้อง ขาตันเด้อนี่ครับ เบิ่ง อุ้ย ป๊าดครับพี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดครับนี่ อุ้ย กำลังสิบาน นี่ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไปฮ่มใดก็เริ่มมิดแล้วครับ เริ่มบ่พ้อแล้ว มาเบิ่งฮ่มนี่ครับ พ้อละสองดอกนี่ เดี๋ยวก็สิเลาะเบิ่งครับ เอาละครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ย มาเล็มเอาเนาะครับพี่น้อง ก็มาสวยๆ ครับมื้อนี้ ก็มาได้เห็ดเผิ้งข้าวดงนี่แหละครับ ได้บ่หลายปานใดดอกครับ กับเห็ดเผิ้งแดงคามครับ จุ่มหนึ่งนี่แหละครับนี่ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ ครับมื้อนี้ แต่ว่าออกห่างแฮงครับ ครับ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มวายแล้วเนาะครับ บ่าวทิวอาจจะสิบ่ได้เข้าป่าแล้วครับ อาจสิได้ไปหาอยู่หากินนำนาเนาะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ